ลองผสมฝุ่นจีนเนี่ยฝุ่นจีนมันช่วยทำให้ลื่น เวลาที่เราลูดไปเงี้ยฝุ่นจีนน่ะมันจะเป็นตัวบางคนยังขนาดโป๊แดงพีทั้งอันเนี่ยเขาเรียกพีทั้งอันเนี่ยใช้โป๊แดงอ่ะเขาต้องผสมฝุ่นจีนเลยเพื่อให้มันเกิดความลื่น มันจะช่วย ลดความหนืด ฝุ่นจีนก็เหมือนดินสอพองอะแต่ว่ามันจะสีขาวเลยขาวผงละเอียดเลย
ครับผม
เหมือนเฮโรอีนอะ เคยดูดด้วยหมอ
ไม่เคย
หมอไม่เคยก็ได้
ขาอย่างเดียว
หนักขาอย่างเดียวหนักเลยมา อ่ะหยุดหยุดตอนนี้ของนัดเนี่ยถ้าสังเกตอ่ะกรามจะมาแบบนี้เห็นป่ะ กรามจะเอียงแบบนี้ ให้ตั้งตาแบบนี้ ลองทำมือก่อนทำท่าก่อน โอ้ย
อาจารย์กดเอง
มือลั่น
ผมไม่ได้กดนะ
อ๋อ
อาจารย์ตัดต่อให้ได้เลยนะอาจารย์บอกเนี่ย
ลอง